ก็มีข่าวเกี่ยวข้องกับเรื่องของกู้ภัยแย่งคนเจ็บกันอีกแล้ว
ค่ะ
อันนี้ถึงขั้นยิงกันหน้าโรงพักเลยนะ
อืม
หน้าโรงพักประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะครับ
อืม
โดยเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะ กู้ภัยเนี่ยสองสังกัด หนึ่งก็คืออาสากู้ชีพนครรังสิต ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็คืออาสามูลนิธิร่วมกตัญญูจุดคูคต มีปากเสียงเรื่องการแย่งคนเจ็บ และมีการใช้ปืนยิงกันจนได้รับบาดเจ็บโดยเปิดฉากยิงกันหน้าโรงพัก นะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อย นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็มีการเปิดศึกกันแล้วก็มีการพกปืนแล้วก็มีการยิงกันเกิดขึ้นนะครับโดยเหตุเกิดช่วงประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ได้มีการตรวจสอบนะคือรถตู้สีขาวของกู้ภัยเปิดไฟวับวาบจอดอยู่ข้างทางเป็นรถของกู้ชีพนครรังสิตส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะ เห็นบอกว่าเนี่ย ผู้ได้รับบาดเจ็บที่เป็นอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูซึ่งเพื่อนที่มาด้วยกันได้พาตัวคนเจ็บ ไปที่โรงพักเพราะเบื้องต้นผู้ได้รับบาดเจ็บโดนปลอกกระสุนปืนกระเด็นใส่ที่บริเวณแขนซ้าย นายสุพนัสสุวรรณฉิมอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูจุดคูคตคนเจ็บ ได้เปิดเผยบอกว่าโดนปลอกกระสุนปืนกระเด็นใส่เพราะตอนนั้นยืนคุยอยู่กับคู่กรณีอีกฝ่ายก็บอกว่าทำไมมีอะไรตัวตัวไหม เขาจึงเดินเอากระเป๋าไปเก็บก่อนที่จะเดินกลับมาอีกรอบมายืนตรงหน้าของอีกฝ่ายจังหวะนั้นคู่กรณีคงเอาปืนเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงก่อนจะชักปืนออกมายิงข้างๆตัวเขาหลังยิงเสร็จแล้วคู่กรณีก็เอาปืนเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงเขาก็พยายามแย่งปืนเพื่อจะเอาออกมา คนที่ยิงปืนมักจะมีปัญหากับอาสาในพื้นที่อยู่บ่อยๆนะครับเดี๋ยวลองฟังนายสุพนัสซึ่งเป็นฝ่ายร่วมกตัญญูหน่อย
เอ่อฝั่งฝั่งเราถึงก่อนครับ กู้ภัยร่วมกตัญญูถึงก่อน
ลงมาก็ไม่ได้คุยเลยเหรอมีปากเสียงเลย
ไม่ได้คุยครับผมไปตอนเขากำลังขับสวนมาแล้ว ใช่ครับ บ่อยอยู่ครับคนนี้ก็มีปัญหาบ่อยอยู่
เฉพาะบุคคลนี้ใช่ไหมเฉพาะคนนี้นะ
ใช่ครับ
อีกคนหนึ่งก็ร่วมกตัญญูชื่อนายวรเชษฐ์ภาษีนะครับบอกว่าได้รับแจ้งจากตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เลยมาที่เกิดเหตุเพราะตำรวจเนี่ยได้มีการเรียกกู้ภัย
แต่แท้จริงคือศูนย์เราคือเราเรารับมางานอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ ก็มาถึงปุ๊บพวกผมมาอยู่ที่เกิดเหตุตรงนู้นแต่ประเด็นอะ
รอบๆไม่มีใครตอบพอมาถึงฝั่งคู่กรณีก็จอดรถขวางและมีการต่อว่าท้าทายก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะไปเอาปืน
จังหวะอ่าพอดีพี่ที่ว่าอาสาด้วยกันเขาจะมาสนับสนุนเรา
มายิงลงพื้นทำให้ปลอกกระสุนปืนเนี่ยกระเด็นโดนเจ้าหน้าที่ของร่วมกตัญญูได้รับบาดเจ็บ แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะฮะ เราทำตามหน้าที่ถ้าอีกฝ่ายมีงานเราก็ไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยว หลังจากยิงเสร็จเนี่ยพวกเขาก็ปรีเข้าไปเพื่อจะไปแย่งปืนเพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวอีกฝ่ายเนี่ยเขาจะยิงอีกนะครับแต่ว่าคู่กรณีก็ได้วิ่งหลบหนีไป เดี๋ยวลองฟังนะนายวรเชษฐ์ซึ่งเป็นฝ่ายร่วมกตัญญู
ตอนแรกพวกผมมามาถึงที่เกิดเหตุกัน คือผมรับรับฟังจากทางตลมาอีกทีนึงเอ้ยเนี่ยคือผมขับมาแล้วเอ้ยเนี่ยเขาขับรถมาทำนองเหมือนกับว่า เปิดไฟปุ๊บแล้วเจอเหตุแล้วก็แจ้งทางทางทางกู้ชีพว่าเขาสิบห้าเหตุแต่แท้จริงคือศูนย์เราคือเราเรารับงานมาแล้วอะไรประมาณนี้ครับผม ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากยุ่งวุ่นวายอะไรอยู่แล้ว เราก็ไม่อยากมีปัญหา แต่คือเขาจะออกลูกทำนองออกลูกนักเลงอะไรประมาณนี้ครับผม ใช่ครับแต่แท้จริงคือศูนย์เราคือเรา
ด้านนางสาวนาอาสาสมัครกู้ชีพเทศบาลนครรังสิตอันนี้อีกฝ่ายนะครับซึ่งเป็นแฟนของผู้ก่อเหตุบอกว่าเนี่ยเพิ่งไปส่งคนเจ็บแล้วมาเจอเหตุพอดีอุบัติเหตุเกิดคนละจุดกับที่กู้ภัยยิงกันจึงได้มีการแจ้งไปทางศูนย์กู้ชีพปทุมธานีแต่ทางอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเพิ่งจะแจ้งคือเพิ่งจะออกมาตอนนั้นเรากำลังช่วยคนเจ็บทางร่วมกตัญญูก็เพิ่งมาถึงก็โวยวายว่าจะมาแจ้งแบบนี้ไม่ได้เธอก็เลยบอกไปว่ามาเจอพอดีจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ชีพปทุมธานีไปแต่อีกฝ่ายก็โวยวายเธอจึงโทรไปถามหนึ่งหกหกเก้าศูนย์กู้ชีพปทุมธานีว่าใครแจ้งก่อน
แล้วอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ปุ๊บพวกผมมาอยู่ที่เกิดเหตุ
ทางศูนย์กู้ชีพปทุมธานีบอกว่ากู้ชีพเทศบาลนครรังสิตแจ้งก่อนจึงได้ให้รหัสมาเอออันนี้คือขั้นตอนเขานะฟังแล้วอาจจะงงๆนะ
อืม
เขาจะมีขั้นตอนอะไรของเขาเนี่ยนะ
ค่ะ
จากนั้นเธอก็ได้นำคนเจ็บเนี่ยขึ้นรถแต่พอขับมาจนถึงจุดเกิดเหตุจุดที่กู้ภัยยิงกันเนี่ยนะอีกฝ่ายเนี่ยได้ขับรถมากันสองคันมีรถตู้กับรถกระบะแล้วก็ปาดหน้าไม่ให้ไปต่อจากนั้นก็ลงมาจากรถเนี่ยหลายคนมายืนด่าแฟนเธออยู่ข้างประตูรถ เธอเข้าใจแฟนเพราะเขาเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนคือเรื่องจริงๆเนี่ยมันก็น่าจะจบกันแค่ตรงที่จุดเกิดเหตุแล้วแต่มันก็ไม่จบ จากนั้นก็มีรถของร่วมกตัญญูเนี่ยที่มีเรื่องกันแต่แรกเนี่ยตามมาอีกคันนึงมาจอดปิดท้ายแฟนเธอก็กลัวไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะมีอะไรมาด้วยหรือเปล่าก็เลยเอาปืนเนี่ยมายิงลงพื้นหนึ่งนัดก่อนที่จะวิ่งหลบหนีนะครับ อันนี้แฟนของคนที่ก่อเหตุนะเอาปืนยิงลงพื้นเนี่ยนะเดี๋ยวลองฟังหน่อย
เราก็ เราก็คนเจ็บขึ้นรถมาขึ้นรถมาแล้วก็ออกที่เกิดเหตุมามันก็โวยวายด่าเราก็บอกคนขับว่าใจเย็นๆ มันเจ็บอยู่บนรถเราไม่อยากไปมีเรื่องกันเลยเราก็ขับมาเรามาถึงตรงเนี้ยเขาก็ขับมากันสองคันมาปาดหน้ารถเราไม่ให้รถเราไป ใครไม่ขับเขาก็อารมณ์ร้อนเราเข้าใจแฟนแล้วว่าอารมณ์ร้อนอะนะเพราะใครๆมันก็ต้องโมโหอะ เพราะมันน่าจะจบไปตั้งแต่ตอน นั้นแล้วอ่ะเราก็คือใครถึงก่อนก็ดำเนินการไปเราก็ไม่เคยว่าไปแย่งไปอะไรใครถึงก่อนใครก็ดำเนินการ ใครถึงทีหลังก็ถอนไปนอกจากว่าเจ็บหลายคนก็ช่วยกัน มันหลายคนของทางเขา
นี่นะครับ ฝ่ายที่ยิงปืนเนี่ยก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของ อาสากู้ชีพนครรังสิตนะครับ ซึ่งมีข่าวบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาจะเดินทางเข้ามอบตัวนะส่วนคนเจ็บนะคนเจ็บจากอุบัติเหตุที่กู้ชีพสองฝ่ายเนี่ยแย่งกันนะ สุดท้ายเนี่ยยังไงรู้ไหมฮะ
ค่ะ
ตัดสินใจลงจากรถกู้ชีพแล้วก็ไปโรงพยาบาลคือไม่ไปกับใครเลยอ่ะ
อืม
เออลงจากรถเลย
เออ เออ อ่ะ
กับร่วมกตัญญูก็ไม่ไปละกับกู้ชีพรังสิตก็ไม่ไปละ ถามว่าไปไหนบอกไม่ไปไม่ไปไหนทั้งนั้น
อ่ะ อ่า
โรงพยาบาลก็ไม่ไป
เอ้า
กลับดีกว่า
เอาแล้วอาการเขาอ่ะ
ก็คงจะเจ็บไม่มากอ่ะเออ นะทีแรกแย่งกันจะพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
ครับ
ตอนหลังคนเจ็บบอก ยิงกันแบบนี้
อืม
ลงดีกว่า
ครับ
เห็นท่าไม่ดีเออ
ครับ